ส่วนมากจะเป็นทุเรียนเก่า
ครับ
แล้วมารับช่วง
อืม อันนั้นเดี๋ยวขอเชิญป้าทางนี้หน่อยครับผม อันนี้ก็ครับผม ไอแต่ก่อนน้ำป้าเขาท่วมครับผม
น้ำไม่ท่วม
อ๋อน้ำอ๋อปีนี้ท่วมอ๋อ
เพิ่งมาปีนี้แหละที่ท่วม
เออ
ปกติจะไม่ท่วม
ตอนท่วมนี่ เป็นไงบ้างวิกฤตช่วงนั้นเป็นไงบ้างครับอ่ะ
วิกฤตช่วงน้ำท่วมมาเหรอ
ใช่ครับต้นทุเรียน
ทุเรียนอ่ะเหรอ
ครับเป็นไงบ้างครับ
ว่ายังไงเดีย
มันหนักมาก
ก็มันไม่เคยเจอไง
ครับ
หนัก
ท่วมตั้งแต่โอ้โห
ตั้งแต่เนี่ยลงไปนี่เลยถึงท้ายคลองนู่นเลย
อืมแล้วใบเขา ร่วงหมดเลยใช่ไหมครับ
ร่วง
โรค
ใบพอนั่นก็ร่วงแล้วก็เหลือง
อืม
เหลืองหมดเลย
ครับแล้วก็ได้มาเจอ จุดท่าอาหารพืช นะครับ
ใช่ค่ะคุณโรดสั่ง
ครับ
โทรคุยดูตามไอ้ไลฟ์
อืม
ก็มาลองใส่ดู
ครับ อืมเออคุณโลกเขาแนะนำเป็นไงบ้างครับผมแนะนำเรื่องการใช้ยาใช้ปุ๋ยอะไรบ้างครับ
ใช้ยาส่วนมากยา ก็ ใช้แบบตามจังหวะ
อืม
แต่ปุ๋ยก็ใช้ตามจังหวะใบอ่อนใบแก่แล้วก็ยิบซ้ำใส่ช่วงไหนช่วงไหน
อืม
จุนอาหารพืชใส่ช่วงไหน
อ๋อครับผมทางใบก็เป็นใช้เป็นแค่จุนธาตุอาหารพืชใช่ไหมครับ
ใช่
ทางดินก็ยิบซ้ำเลย
ยิบซ้ำยิบซ้ำเลยตอนนี้
ครับ อ๋อฟื้นเลยครับง่ายตอนนี้
ยึดยิบซ้ำเป็นหลักเลยตอนนี้
อืม ครับใบก็เขียวครับ
เขียว
ครับ
เขียวขึ้นเยอะเขียวมันด้วยนะ
ครับ แล้วตอนที่ยังไม่ใช้นี่เขียวแบบนี้ไหมครับเนี่ย
เหลืองโทรมเลย
อ๋อ ครับ อ๋อ
โทรมแบบยังถือว่ามันจะรอดหรือไม่รอด
ครับ เอองั้นเดี๋ยวรบกวนคุณป้าพาทัวร์สวนนะครับ
<laughs>
แบบนี้ก็มา
เนี่ยแถวนี้มาก่อนนะเหลืองหมดเลย
อืมครับ
เหลืองแล้วก็เป็นโรคไม้ฝาด
อืม
ก่อนที่จะใช้ยิบซ้ำอะเนาะ
ครับ
เป็นโรคไม้ฝาด แล้วพอมาใช้ได้เริ่มเข้า2 ปียิบซ้ำอะยอดไม้ฝาดก็หายไปเยอะ
อืม
ใบก็เริ่มเขียว
ครับ เออตอนท่วมนี่ท่วมถึงไหนนะครับอะ <laughs> ถึงเข่าใช่ไหม
น้ำอะเหรอ
ครับ เข่าโอ้โห
เนี่ยเลยเข่าขึ้นมาเนี่ย
อืม
เลยเข่าขึ้นมาเลย
ครับนะครับ อ๋อ ปีนี้ก็เลยพักดอกไว้ก่อน
พักดอกเอาเท่าที่เข้ามา
เลย ครับ ผมเป็น
ไม่เชิงพักกันเนาะเอาเท่าที่มาแต่ไม่ทำสารไง
อืมไม่ทำสาร
ไม่ทำสาร
อ๋อ
เพราะว่ามีแล้วมันท่วมกว่าวันนึงแล้วฟางจะสุดอะเนาะ
ตอนนี้มา ครับผม ใบ เดี๋ยวขอดูต้นนี้นะครับ
ฉีดจุลธาตุตลอด
ครับ
ดอกเขาก็มาดีเหมือนกันนะเพราะว่าเราไม่ได้เน้น
ครับผม อืม
ดอก
ครับ
เน้นว่าทำให้ฟื้นให้ใบดี
เราดูใบครับเนี่ย อืม แต่ก่อนนี่จะเหลืองเลยใช่ไหมครับ
เท่าเหลืองเหลืองจะเหลือง
อืม ต้นมีเป็นโรคเยอะไหมครับ
ตอนแรกเป็นโรคเยอะเยอะมาก
อืม
เยอะแล้วก็เอายาลา
ครับ
ของคุณโรจน์
ครับผม
เอามาทา
อืม
แล้วก็หายแล้วตอนหลังพอน้ำเจอปีนี้น้ำ ท่วม
ครับ
มันก็เริ่มมาอีกเพราะว่ารากมันเน่า
อืม
มันรากเน่าอันนี้มันเป็นรากเน่าแล้วมันก็ขึ้น เนี่ยตรงนี้ที่ท่วมเนี่ยแค่เอวนะ
ครับ
เนี่ยแค่เอว
แต่ตรงนั้นน่าจะเป็นถึงคอเลยครับ
นู่นตรงนู้นถึงคอนู่นน่ะแถวแถวแถวสระใหญ่นู่นน่ะ
อืมเออแต่ยังผ่านมาได้ครับเนี่ย
ผ่านมา
เออ ต้องให้กำลังใจครับเพราะแถวจันทบุรีก็ท่วมมันเยอะครับ
ท่วมแต่ปีนี้แถวนี้บ่นกันทุกคนล่ะ
อืม
30-40 ปีไม่เคยท่วมไง
ครับผม นี่ท่วมเยอะมากท่วมกี่วันนะครับวันหนึ่ง
วันหนึ่
วันหนึ่ง
ง ก็สุด
ครับ
พอสุดแล้วแต่ว่าฝนมันก็พรมมาเรื่อยๆเนาะ
อืมครับผม
ดินมันก็ไม่แห้งไงมันก็ฉ่ำตลอด
อืม
ถึงน้ำสุดแล้วดินมันก็ฉ่ำ
อ๋อ นะครับท่วมถึงคอก็ยังผ่านมาได้ครับอืม
ท่วมถึงคอจริงๆ
อืม
เพราะตรงนี้มันเป็นที่ต่ำอ่ะโหมันสูงมันไล่ลงมา
ครับ อ๋อนี่ใบอ่อนก็เริ่มแตกแล้วครับเนี่ย
ใบอ่อนแตกแล้วเนี่ย
ครับ ใบอ่อนก็เริ่มแตกหมดเลยครับเนี่ย
ใบอ่อนแตกดอกก็มาเนี่ย
ครับ
อันนี้ดอกก็มาแบบนี้มาแบบไม่ต้องแต่ง
ครับ นะครับ คือปีนี้คุณป้ายังไม่เน้นดอกป้าเน้น
ไม่เน้นดอกปีนี้
ยังไม่เน้นนะครับ
<laughs> ปีนี้ไม่เน้นดอก
อันนี้ก็ทุเรียน30 ปีนะครับ
30 ปีมันมีหลายรุ่นเนาะ
ครับ
30 ปีใหม่ก็มี10 ปี5 ปีปลูกใหม่มั่ง
อืม โอ้ยนี่ต้นโตแล้วนะ
อันนี้ต้นโตเนี่ย ตรงเนี้ยตรงท่วมมาไม่ได้เลย
ครับ
กลัวสายน้ำเพราะน้ำมันแรง
อ๋อ อ๋อนี่สวนป้าหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ
อ๋อ ดูใบครับ อันนี้เป็นธรรมดาครับฉีดจุลธาตุเอาหวานยิบซ้ำ
ฉีดจุลธาตุอย่างเดียว
ครับผม
ไม่ได้มีตัวอื่นเลย
ใบจะเงาเงาแบบนี้นะครับ ครับสังเกตต้นนู้นได้ครับมัน แตกใบอ่อนแล้วทั่วต้นเลย อืม อืม แล้วใช้ของก็ไม่ได้ใช้เยอะด้วยใช่ไหมครับการบำรุงให้ต้นฟื้นขึ้นมา
ไม่ได้ใช้เยอะอ่ะส่วนมากจะเน้นอย่างที่คุณโรจน์บอก
อืม อ๋อเป็น
เป็น
ปุ๋ยยิปซัม
เป็นปุ๋ยยิปซัมแล้วก็
อ่า
สูตรอะไรนะ25
15 20
ใช่
โอ้โห
นั่นแหละ
ทางใบก็ฉีดจุลธาตุอะไรเลย
จุลธาตุอย่างเดียวแล้วก็ช่วงนี้พอมีดอกช่วงนี้ใส่แคลเซียม
อืม
ที่คุณโรจน์บอกก็ใส่แคลเซียม
ครับครับ
แล้วก็จุลธาตุใส่แค่นี้เอง ไม่ได้ต้องซื้อยาเยอะ
อืม ตอนแรกเป็นไงครับเครียดไหมครับ <laughs> อ๋
เครียด <laughs> เครียดมาก
อ
เนี่ยยาลาเนี่ยแทบไม่ได้ใช้เลยเนี่ย
อืม ตอนนี้ก็โรคตอนนี้ก็น้อยลงแล้วครับ
น้อยลงแล้ว
อืม ครับผม คุณป้ามีอะไรจะฝากกับทางบ้านไหมครับที่ว่าการใช้แนวทางเนี่ยครับผม
ทางบ้านที่ทำสวน
ครับผมที่ยังไม่เคยใช้
ที่ยังไม่เคยใช้
ครับผม
เปิดใจเลยค่ะ
อืมครับ
ดีมาก
อืม
ฟื้นตัวดีมากแล้วไม่ผิดหวังอ่ะ
ครับ
ใช้มาเองเลยไม่ผิดหวังเลยอ่ะ <laughs> ราคาก็จับต้องได้ไม่แพง
นะ ราคาก็ ครับผม
ไม่ต้องมาดิ้นรนหายาเยอะ
ครับแล้วทางนี้ใช้น้อยอะไรน้อยนะครับ
น้อยอ่ะใช้ไม่ได้มากมาย
ครับ ครับ
ชุดหนึ่งก็ที่ใช้แล้วชุดหนึ่งก็1,000 ลิตร
ครับผม
แค่750
อืม
แล้วก็บวกยาแมลงยาลานี่แทบไม่ได้ใช้เลยอ่ะ
อืม อ๋อ
แค่นั้นแหละ
แล้วทุกครั้งที่ คุณป้าใช้มาประมาณ2 ปีใช่ไหมครับ
2 ปีเลยนะคะปีที่2แล้ว
อ๋อแล้วการลงทุนเป็นไงครับเอากระสุนทุเรียน
การลงทุนเหรอ
ครับผม
ลดต้นทุนเยอะนะเพราะว่าธรรมดาจะสั่งปุ๋ยทิ้ง หลายๆตันอะ
อืม
เป็นของ ที่สั่งมาบำรุงลูกบำรุงอะไรบำรุงต้นพวกนี้เนาะ
ครับ
แต่ว่าไม่เคยสั่งยิปซัมไง
อืม
มาเพิ่งมาสั่ง ยิปซัมใส่ปุ๋ยอย่างอื่นก็ลดลง
ครับ
เพราะว่าต้นมันก็ดีใบมันก็ดีใบมันเขียวอะเนาะ
ครับใบเขียวเงา
ใบเขียวก็ไม่จำเป็นที่จะต้องบำรุงอะไรเยอะแยะ
ครับผม
ลดต้นทุนได้เยอะเลยอะ
อืมครับผม ครับอันนี้ก็เป็นส่วนคุณป้านะครับผม ครับผมขอบคุณมากครับผมที่ให้เยี่ยมครับ
<laughs> ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ